สามตัวแทนทัพย่อย คปท สปปส กองทัพธรรม รวมทั้งเครือข่ายประชาชนคนดี ร่วมกันเปิดแคมเปญรณรงค์ต้านนิรโทษกรรมคดีมาตรา หนึ่งสอง คดีทุจริตคอร์รัปชันและคดีอาญาร้ายแรง เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสอง นาฬิกา ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ฝั่งเกาะพญาไท เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย คปท นำโดยนายพิชิตชัยมงคล กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สปปส นำโดยนายอานนท์กลิ่นแก้ว กองทัพธรรม นำโดยดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ร่วมกับเครือข่ายประชาชนคนดี เคลื่อนขบวนมวลชนผู้รักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ที่ปักหลักชุมนุมค้างคืนที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ข้างทำเนียบรัฐบาล มาตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ เดินทางมาชุมนุมยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อเปิดกิจกรรมรณรงค์แจกสติกเกอร์ติดท้ายรถ แสดงสัญลักษณ์ถึงการไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรม ความผิดที่เกี่ยวข้องกับความผิดประมวลอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ความผิดการทุจริตคอร์รัปชันและความผิดเกี่ยวกับคดีอาญาร้ายแรง โดยมวลชนได้นำป้ายข้อความคัดค้านการนิรโทษกรรม มาแสดงพร้อมกับแจกจ่ายสติกเกอร์รณรงค์ให้กับประชาชนที่เห็นด้วย ขณะเดียวกันได้มีการปราศรัยบนรถกระจายเสียงของตัวแทน กลุ่มที่สลับกันขึ้นปราศรัย มีวงดนตรีร้องเพลงเพื่อสร้างความผ่อนคลาย นายพิชิตชัยมงคลกล่าวถึงการจัดกิจกรรมในวันนี้ว่าเป็นครั้งแรกที่ทางมวลชนทำกิจกรรมนี้ และหลังจากนี้จะเดินทางไปทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร แบบเป็นขบวนคาราวานประชาชนทุกเสาร์และอาทิตย์ ไปยังสีลมสุขุมวิท บางนาวงเวียนใหญ่ มีนบุรี รามคำแหง รามอินทรารังสิต ส่วนที่จะเป็นจุดไหนก็จะแจ้งให้ประชาชนทราบอีกครั้ง เพื่อให้ประชาชนที่สนใจได้เข้าร่วมทำกิจกรรม และต่อไปจะมีกองทัพจักรยานรณรงค์ไปพร้อมๆกัน จึงอยากจะให้ประชาชนได้เข้ามาร่วมกันแสดงพลัง ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจนกล่าวถึงการนิรโทษกรรมที่รวมมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปด้วย จะกลายเป็นการส่งเสริม คุ้มครองคนที่ทำผิดทำชั่ว ทำลายสถาบัน ทำลายความมั่นคงของประเทศ คนชั่วจะได้รับการคุ้มครอง การทำชั่วได้โดยไม่ต้องผิดอะไร แต่คนทำดีให้กับสังคมประเทศชาติ อย่างสถาบันพระมหากษัตริย์ ท่านทำดีและประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติ กลายเป็นคนถูกทำลาย เราต้องออกมาคุ้มครองคนดีที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติ แล้วไปลงโทษคนที่ทำไม่ดี ที่ทำลายสถาบัน ทำลายประโยชน์สังคมของประเทศชาติ คนในสังคมประเทศชาติ จึงจะอยู่เย็นเป็นสุข เราจะต้องออกมาร่วมกันปกป้องสถาบัน ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และผลประโยชน์สุขของประชาชนคนไทย ด้วยการออกมาร่วมกันคัดค้านการนิรโทษกรรม นายพิชิตชัยมงคลกล่าวยอมรับว่ากรณีของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นอีกคนที่ทางกลุ่มเชื่อว่าจะได้รับผลของการนิรโทษกรรมทั้งในคดีทุจริตคอร์รัปชันและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็จะหลุดจากคดีไปด้วยเป็นการล้างมลทินจากการกระทำผิดเสมือนไม่เคยกระทำผิดมาก่อนตระกูลชินวัตรก็จะได้รับผลประโยชน์โดยตรงโดยเฉพาะคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองของทักษิณชินวัตรที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องคดีจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหากมีการดำเนินการเรื่องนิรโทษกรรมเร็วๆนี้นายทักษิณก็จะหลุดคดีไปด้วย การมารณรงค์ในครั้งนี้สร้างความมีส่วนร่วมแบบเป็นมิตรเพื่อให้ประชาชนที่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลได้รับข้อมูลความเป็นจริงที่ถูกต้องและเป็นการช่วยกระจายข้อมูลเพื่อคัดค้านการนิรโทษกรรมคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองคดีทุจริตคอร์รัปชันและคดีอาญาร้ายแรง โดยชวนประชาชนนำสติกเกอร์ที่กลุ่มนำมาแจกจ่ายไปติดหลังรถหรือนำไปแจกต่อกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเพื่อให้เกิดการดาวกระจายไปทั่วกรุงเทพมหานครต่อไป